พาทุกคนมากิน ก๋วยจั๊บญวนนะครับผม วัตถุดิบก็มีเลือดตีนไก่โครงไก่ครับ ดูครับผมวัตถุดิบ ตอนแรกนะครับใส่ตีนไก่ลงไป ใส่โครงไก่ใส่เลือดนะครับใส่หม้อลงไปเลยครับผมใส่หมดเลยครับ น้ำเดือดได้ที่แล้วลงเลยนะครับ วัตถุดิบต่อไปก็จะเป็น เส้นก๋วยจั๊บครับผมก๋วยจั๊บญวนก๋วยจั๊บเวียดนามก๋วยจั๊บอุบลครับเรียกได้หลายชื่อครับ แล้วก็มีหมูยออุบลครับ ผักหอมผักชีใบเลื่อยนะครับ แล้วเราก็ปรุงเครื่องเลยนะครับผม ใส่กระนอลงไปแล้วนะครับ ซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งครับผม ซอสฝาเขียวครับ น้ำมันหอยครับผม เสร็จแล้วคนให้เข้ากันครับ ปิดฝาอีกรอบครับผม ผ่านไปสองนาทีครับผม พอเครื่องเข้าในตัวเลือด ตีนไก่แล้วก็โครงไก่เราก็ใส่ เส้นเลยนะครับ ใส่เส้นลงไปเลยครับผม ฝาอีกทีครับ สุกได้ที่เราก็ใส่ หมูยอลงไปครับผม หมูยอครับ คนเข้าไปครับผม คนให้เข้ากันครับ น่ากินมากเลยทุกคน ขั้นตอนสุดท้ายครับโรยผักลงไปครับ โรยผักลงไปเลย แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับผม มาทานด้วยกันนะครับทุกคนก๋วยจั๊บญวน แซ่บๆครับผม น่ากินมากเลยทุกคนครับ มาทานด้วยกันเลยทุกคนแซ่บๆครับผม